ยังไม่ได้เสียบสายหูฟัง สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับเกม เออได้ยินไหม <laughs> ผมไม่ได้เหมือนไม่ได้ยินเลยนะ ไม่รู้นอนเดี๋ยวค่อยไปฟังในคลิปแล้วกัน เขาจะฟังออกดีกว่า เออ อันนี้ผมเสียงดังไม่ได้นะครับ ใครให้ติ๊บเรา <laughs> ฟังแป๊บ กดผิด ตืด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  ตืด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  อืมอยากได้ตอนนี้หกหมื่นโอ้โห เยอะเยอะมาก เสียงอาจจะเพี้ยนเพี้ยนไปหน่อย <laughs> เสียงอาจจะเพี้ยนเพี้ยนไปหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้ใช้ไมค์ เฮ้ย ต้องไปดูสักหน่อย ไม่งั้นผมไม่ได้ <laughs> ย่อ มาสักที่เลย จ้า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  จ้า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  อืม เกมอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จัก ชิคิ กดผิดอีกแล้ว นี่ได้หนึ่งเพชร เติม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  เติมเติมเติม เติมเติม เติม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  เติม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  เติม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  เติม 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 โยโย่จะฟีเวอร์โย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  โอปะกำลังใจ คนละเรื่องกันนะ เธอสบายเบอร์ตึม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  กำลังใจ บีเดตึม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 โอปะกำลังใจ เอ สเบเบ ตอนนี้พี่เดียกำลังอยู่บ้านไม่รู้ทำอะไรน่าจะนอนนะ หรือไม่ก็ หรือไม่ก็คุยไลน์กับคนอื่นคนที่อะไรนะ เล่นสงครามปืนออนไลน์กับผม พี่เดีย <laughs> พี่เดียเล่นโหด <laughs> เสียงพี่เดียชัดมากในไอ้นี่เออไม่ ทีนี้ผมแคสน่าจะประมาณ เออเท่าไหร่ สองโมง สองโมงห้าสิบสี่ เดี๋ยวต้องไปดูใน stream เอา stream ผมนะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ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  ตึ๊บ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  ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ไหนวะ เออหาแป๊บนะครับ มาอยู่กับนี่กับทีกับ ตุ๊ด ใครก็ไม่รู้กับตุ๊ด มีคนนึงน้องเป็นตุ๊ด ตุ๊ดไม่รู้นะ ทำไมผมเป็น อยู่ดีมันก็เป็นเอง มาถ่ายรูป เอ้ยย้ายถิ่น เออร้านศิลปะอยู่ตรงนี้ดูดีมาขึ้นเยอะ นี่ทำอะไรดีอืม ตรงนี้เป็นสวนสาธารณะ ใช่ไหม นี่เราจะเติมต้นคริสต์มาสเข้าไปด้วย จ้ะนี่ เห็นไหมนะ มีคนเดินทะลุต้นคริสต์มาส จะจะจะตึ๊ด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  อยู่ดีได้เฉย ผมยังไม่ได้ดูเลยนะ กดไม่โดน หัวร้อน เฮ้ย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  สวนสาธารณะ หายไปหนึ่ง พุท สปอร์สวนสาธารณะหายไปหนึ่ง วัน โอ้ สงสัยต้องซื้อมาใหม่ อ๋อ ตรงนี้พื้นที่ไม่พอ อ้าวแล้วทำไมมันหายไปไหนเดี๋ยวทิ้ง ลบทิ้ง เอาออก Happy Monster ดูดูดี ดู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  ดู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  ดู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  อืมเป็นเด็กเป็นเล็กหัดกินกาแฟ อ๋อ ดูต้นคริสต์มาสครับ เอาคุยกับดาวแป๊บ ตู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 โอ้โอ้โอ้ไม่ใช่ อยากบอกคนที่คอมเมนต์ว่าเป็นตัวเอ็นอ่ะผมรู้แล้วนะว่าเป็นพี่เดีย ผมรู้แล้วนะ บอกเลย อย่ามั่วนะครับเอาตามความเป็นจริง โอ้ยปวดคอ ตึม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  ตึมตึมตึม ตึมตึม ตึมตึม ตึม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  ใครที่ชอบพี่ผมก็ขอมือได้เลยพี่ผม พี่ ยังไม่เห็นหน้า เจาะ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  เจาะ เจาะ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 อันนี้พูดเต็มเสียงเหรอ ตึ๊ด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  ตอนนี้นักช็อปมีอยู่สิบสองคน โอ้โหทำไมไม่เจอคนมีปัญหาแต่ก็ดีละ ตึงตึง อืม เออ ซื้อของอะไรดีโนต่อไปจะซื้อหมีดีกว่า หมีโคอาลามาร์ หมีโคอาลามาร์ ผิด หมีโคอาลามาร์ หมีโคลามาร์หมีโคลามาร์หมีโคลามาร์ หมีโคลามาร์หมีโคลามาร์หมีโคลามาร์ ผมจะอ่านไม่ค่อยได้เล่นออนไลน์สักเท่าไหร่ อืม ต่อไปจะซื้อหมีโครามา วัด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 ดูครับ นี่ครับ ถ้าใช้เพชรใช้เพชรยี่สิบเพชร นี่ฮะ อันนี้สามห้านาที ใช้เพชรสามสองเพชรมันโกงเกินไปป่ะ มันโกงเกินไปป่ะเกมนี้ ตึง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  อ่าแล้วก็จบคลิปกันเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับบ๊ายบาย